ตอนนี้แห่มาทอดวัดแล้วพี่น้องพี่น้องเอาชาวบักึ้งสว่างแห่มาเ้าได้ค้นแห้งกันไล้ขึ้นไล้ขึ้นมาตั้งไกลมาตั้งไกลคนนี้ จากแห่สามรอบแล้วในวัดน้ะพี่น้องก็พากันมาเขาพกขวันวันนี้นะถ้าก็สิเคยเห็นเห็ดขักเห็ดแหน่รีนี้อี้อันนี้ก็เป็นเขาเก็บจากหมู่บ้านเนาะพื่อหละหาสิบกิโลวันนี้ ม่นี้าแพงก็มาร่วมทําบุญเนาะต่อยอนาเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าหังนีเด้มีตบาหลังใหญ่ๆไปด้วยเนาะาแพงกมาทําบุญต่อยอดบ้านเขาเจ้าก็ขอมีเงินมีองละสรับให้ด้วยให้เขาเจ้าเด้อสาให้มีมีลาภนะพี่น้อง อั so <sh> <Worlds> <Island> okay, so like so ีรรมดาพ่อแม่ราเนาะอยับจนกันขบ้าด้ธรรดาเขาเตยแม่โฮมจะให้เนาะมาสุดมาโฮมตังหลุกพันล้านเข้าไปด้เนาะเขาเยมโฮมแลวกานอเจ้ามา้อดร้านนางคนเข้าไปเข้านะเพ่ะผูคคอต่อแพน่ีว่าทำที่จุดเขาเนาะ

มีจากคนนังกวสุกหนึ่งสองสามสี่ห่า เทาที่ที่ส่ควันเนาะสุดความเก่าเนาะคือผ่านเลกัพอชดก็ไปเนาะมาดกับมาชบุ์กันไดเนาะเพื่อให้มีความสมบูรเนาหนนนะอือ่าให้ได้ก็กอุดชาอาเนาะอาสั่นขท่าที่่เนาะนะโมตัสสะโคตวะหะโตสัมมาสัมุัิสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <gbinary chord incarcerated> วันเจ้าโลกึ้นชมบันพาเวลมคูกูิสันโทสนาลงมาเกิดลงมาเปิดโตกาฟาสิ้าผูกคอสังเตนาอารนล้านมาวนกันยังไมนโลกจังคุนโอิดก็จะที่ทานที่ปีปูเทาเอาใส่เล่ใส่านยังนีนังนอนาัูจะได้แวนาบนสูของที่ขุมของนั่งเบนเุ็นุกแขนลงก้อนมาจุ่มอลมาล่ามาสี อยากอยู่จนแบบเจ้าพิธีนะพี่น้องแต่ว่ามันกระมืดมันกระข่แล้วเนาะเดินทางมาไกลกับซิดีคอเวลาเราช่มเบิงในงานในการกเดินทางกับเนาะอะเ จ้าสูตรคัเะอจ้าแเขาียวเจ้าอย่าเหียวฝอทังดืนเ้าเเหียวเจ้าอย่าไผจตาเจ้าเจว่าคนานี้เจ้าจะว่าคนมาสีมาําเเจ้าเลนคน้ชวนว่าจากคนีเจ้าคนกินข้าวสา แม่นมีผลพลากระบเรีวแม่นมีแก้วกระบวเอาคนมาเช่าช่องช่ออ่อนชอนนอโฟสะนังกินอียังบ่อ